สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับมื้อนี้พศกามาพร้อมกับแนวทางเพื่อนบ้าน ลาวพัฒนาฮานอยนะครับไปทั้งลาวทั้งฮานอยได้เลยครับพี่น้องครับไปเพื่อนบ้านครับ สำหรับมื้อวานนี้ตัวเลขแนวทางก็รู้สึกว่าเข้าไปสองน้อยอยู่ครับของพศเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนมื้อนี้สิเป็นจังไดพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ตื่นเช้ามาก็ได้แนวทางมาฝากครับ แต่ว่ามื้อนี้ ก็ค่อนข้างสิมั่นใจคิดว่า ลาวพัฒนาน่าจะแตกนะครับสำหรับของพศมื้อนี้พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งครับ มีตัวเลขอยู่หกหางเด้อครับมื้อนี้สำหรับ ตัวเลขที่เน้นให้ก็มีอยู่สามหางครับ ก็บ่ได้ฮู้หรอกครับว่ามันสิออกนะครับแต่ว่า คาดการณ์ว่า ตามสูตรมันเคยมาก็เลยขีดเส้นใต้ให้พี่ให้น้องเฮาไปพิจารณาเบิ่งครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอมาให้พี่ให้น้องเฮาได้ไปพิจารณาเบิ่งว่า ตัวเลขชุดนี้มันถูกใจพี่น้องบ่ครับถ้าถูกใจหรือไปตรงกับหลายๆอาจารย์เพิ่นมันไปชนกันเฮาก็ ลองหยิบจับมาลงทุนลองเบิ่งครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่าล่ะครับ สิ่งที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับมื้อนี้ก็มาพร้อมความหนาวเย็นครับแล้วก็มาพร้อมกับแนวทางเพื่อนบ้านคือเก่าล่ะครับยังอยู่หม่องเก่าครับพศก็ยังอยู่หม่องเก่ายังอยู่ที่นอร์เวย์นะครับ อีก บ่โดนก็สิ กลับบ้านแล้วล่ะครับพี่น้องที่ครับเดือนนี้ล่ะครับ อีกประมาณสองอาทิตย์นะครับอีกสองอาทิตย์ โดยประมาณครับ สำหรับแนวทางมื้อนี้พศกาสิอ่านให้พี่น้องเฮาฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ก็เขียนตามคำบอกไปนำครับสิไปซ่าๆครับบ่ไปเร็วดอกเพราะว่าหาเรื่องมือพี่น้องว่าโอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี ก็บอกว่าเว้าเร็วโพดว่าซั่น เอาไปซ่าๆก็ได้ครับ หาเรื่องเทียผู้ลางคนว่าโอ้เว้าหลายน้อยแต่หานี่เพิ่นว่าเนาะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ บางครั้งก็มีก็เว้าไปแน่ครับ ส่วนมากก็บ่อยากรบกวนดอก ครับบ่อยากรบกวนเวลาของพี่น้องหลายอยากเว้าสั้นๆอยู่ครับ แต่ก็ จังได้ก็ต้องขอเวลาประมาณสิบนาทีโดยประมาณนั้นครับ อย่างน้อยก็แปดนาทีเนาะครับ เอาเตรียมสมุดปากกาขึ้นมาเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเตรียมสมุดปากกาขึ้นมาเลยครับ เขียนไปนำครับ เลขแนวทางครับ ลาวพัฒนาฮานอยครับที่จริงจริงจริงแล้วก็อยากเน้นไปที่ลาวพัฒนาแต่ว่ามันมีฮานอยฮาลังเหมือมันก็แตกถล่มทลายเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า มีน้อยมีลาวไปควบคู่กันไปครับ ตำลาวสาวน้อยก็ว่ากันไปเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บางคนเพิ่นว่าซั่น แนวทางสี่ตัวนะครับเลขสี่ตัวก็มี สี่ ห้า เจ็ด หก สี่ ห้า เจ็ด หก อ่ะพี่น้องก็น่าจะทันอยู่นะครับ เลขสามตัวนะครับ จับมาให้สามคู่ครับเลขสามตัว ห้า เจ็ด หก สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า หกครับ พี่น้องไปหมุนเอาครับไปหมุนเอา ตัวละบาทก็ได้ครับตัวละบาทลงทุนตัวละบาทบาทสองบาทครับได้หมดครับ ถ้าเรามีช่องทางสิลงทุนได้ หลายๆช่องทางเท่ากับลงทุนไปครับบาทสองบาทครับ บาทหนึ่งครับ พูดถึงเลขสามตัวนี้ บาทหนึ่งสองบาทนี่ก็รู้สึกว่าจะได้ค่าปลาทูหลายเข่งอยู่นะครับ จับคู่ จับคู่เด่นสองตัวนะครับ จะมีสี่ห้า สี่เจ็ด สี่หก ห้าเจ็ด ห้าหก เจ็ดหก เดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่หก ห้าเจ็ด ห้าหก เจ็ดหกครับ ก็น่าจะทันอยู่เนาะครับพี่น้องสีเดี๋ยวสีทวนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวถ่ายคลิปพศกติโชว์ตัวเลขให้พี่น้องเข้าได้แคปหน้าจอไปลงทุนนะครับ ก็ไปลองเบิ่งครับ ทางช่องก็ ขอย้ำว่าตัวเลขทุกตัวนั้นมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อครับพี่น้อง ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหลายๆครับ ให้คิดให้ดีๆครับก่อนที่สิลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงคือพศว่านะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ เอาเดี๋ยวทวนให้อีกเทื่อนึงเนาะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายสิโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ เลขสี่ตัวนะครับ สี่ ห้า เจ็ด หก สี่ ห้า เจ็ด หก สามตัว ห้า เจ็ด หก สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า หกครับ จับคู่เด่นสองตัว สี่ห้า สี่เจ็ด สี่หก ห้าเจ็ด ห้าหก เจ็ดหก ครับ คิดว่าพี่น้องก็คือสิเขียนทันอยู่เนาะครับถ้าบ่ทันก็เดี๋ยว เบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันครับเดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งแล้วครับพี่น้องก็ เตรียมนำไปลงทุนได้เลยนะครับ อ่าเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันเด้อครับพี่น้อง หามุมกล้องกันครับ อ่ะ ตามนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขแนวทางของ ส พาโชคนะครับเป็น น้อยลาวพัฒนานะครับทั้งนอยทั้งลาวนะครับร่วมกันอยู่นี่เลยครับเป็นมัดรวมนะครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยนะครับ สี่ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหก สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าหก สี่ห้าสี่เจ็ด สี่หกห้าเจ็ด ห้าหกแล้วก็เจ็ดหก ขีดเส้นใต้ที่ สี่ห้า ห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกครับถ้าพี่น้อง มักชอบก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับนำไปลงทุนได้เลยครับพศกาฝากแนวทางชุดนี้ไว้ให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ